ฮัลโหล สวัสดีครับ ช่วงนี้งานไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าใครไม่ดีเลย แนะนำให้เป็นผ้าสบายดีกว่าครับผมทุกคน สวยงามแบบนี้จะได้ไง ได้ที่ไหน สีสวยมากครับ งานปักมืองาน machine ทุกคนจะเห็นเลยอย่างครับ ด้านล่างก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ครบสีเลยนะครับทุกคน มีสีน้ำตาล สีแดง แล้วก็สีฟ้า แล้วก็มีให้ดูทุกสี ปักสีชมพูกับเงินสีขาวนะปักเงินสีขาวเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันผสมแล้วที่นี่นะให้ดูทุกสีเลยนะครับชมพูก็มีนะครับ ทุกคนสีเขียวปักสีครีมนะครับผมแล้วก็มีสีเงินปักสีชมพูนะครับผมแล้วก็สีเงินนะครับขาวเงินนะครับ แล้วก็มีทุกสีเลยครับ สีเขียวก็มีสีฟ้าก็มีนะครับ มีดูให้ดูเลยครับผมเห็นไหมครับเป็นงานแบบนี้นะครับ จัดไปเลยครับผมมี ไล่สีด้วยนะครับมี two-tone ทำตัวอะไรเราไม่รู้เหมือนกันนะครับสามโทนสี่โทนนะครับผมแล้วก็สีฟ้าสีน้ำเงิน มีครบสีจัดไปแล้วครับทุกคนแล้วก็สุดท้ายมีสีขาวนะครับฟองญี่ปุ่นด้วยนะครับลายเป็นลายสวยมากนะครับผมลายเป็นแบบนี้ทุกคนจะรู้นะครับ เป็นแบบไหนดีลูกค้าท่านไหนก็ซื้อไปก็รู้จักแล้วครับ เป็นลายแบบนี้สีทองด้วยนะครับเห็นไหมครับผมสีทองนะครับ อันนี้สีทองครับลายนี้ก็สวยมากนะครับ
ผ้ายกเป็นลายสบายปักเลี่ยมพิกุลนะครับ
แล้ว
สีทอง
ฮัลโหล สวัสดีครับ ช่วงนี้งานไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าใครไม่ดีเลย แนะนำให้เป็นผ้าสบายดีกว่าครับผมทุกคน สวยงามแบบนี้จะได้ไง ได้ที่ไหน สีสวยมากครับ งานปักมืองาน machine ทุกคนจะเห็นเลยอย่างครับ ด้านล่างก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ครบสีเลยนะครับทุกคน มีสีน้ำตาล สีแดง แล้วก็สีฟ้า แล้วก็มีให้ดูทุกสี ปักสีชมพูกับเงินสีขาวนะปักเงินสีขาวเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันผสมแล้วที่นี่นะให้ดูทุกสีเลยนะครับชมพูก็มีนะครับ ทุกคนสีเขียวปักสีครีมนะครับผมแล้วก็มีสีเงินปักสีชมพูนะครับผมแล้วก็สีเงินนะครับขาวเงินนะครับ แล้วก็มีทุกสีเลยครับ สีเขียวก็มีสีฟ้าก็มีนะครับ มีดูให้ดูเลยครับผมเห็นไหมครับเป็นงานแบบนี้นะครับ จัดไปเลยครับผมมี ไล่สีด้วยนะครับมี two-tone ทำตัวอะไรเราไม่รู้เหมือนกันนะครับสามโทนสี่โทนนะครับผมแล้วก็สีฟ้าสีน้ำเงิน มีครบสีจัดไปแล้วครับทุกคนแล้วก็สุดท้ายมีสีขาวนะครับฟองญี่ปุ่นด้วยนะครับลายเป็นลายสวยมากนะครับผมลายเป็นแบบนี้ทุกคนจะรู้นะครับ เป็นแบบไหนดีลูกค้าท่านไหนก็ซื้อไปก็รู้จักแล้วครับ เป็นลายแบบนี้สีทองด้วยนะครับเห็นไหมครับผมสีทองนะครับ อันนี้สีทองครับลายนี้ก็สวยมากนะครับ
ผ้ายกเป็นลายสบายปักเลี่ยมพิกุลนะครับ
แล้ว
สีทอง